รักแล้วเพราะว่าเสี่ยงรอดกันเลยเสี่ยงถึงเจ็ดสิบละเหลือแต่สามสิบเป็นคน,น,น,นเพราะว่าเขาทำซาปาเป็นขบะมาะหลายมือแล้วสองมือมัเป่นคนเขาผู้เฒ่าในบัดปาเขาเนาะอเสบายดีัดอายุเพิมเมนเ่นก็บอแมนอ่าเริ่มป่วยป่วยแห้งแล้วป่วยแห้งจนยกแก่ชะลาเราเนาะ ดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสกุลสุขนเด้อเนาะกับพ่อพ่อับสว่างอีกคือเก้าไปพี่น้องเลยพ่อพ่อขับสว่างตอนนี้เนาะก็ยังอยู่เื่อนแม่จนอยู่เนาะนั่งอยู่ใต้ห่มคามไไหนพี่น้องเลยเนาะจังหน่อยสีเมื่อเนาะกต่ชินางดินน้ำไอ้แก้วกอนเนาะสบายดีเลยไอ้แก้วเด้อสบายดีแล้วเดี๋ยวบอกห็ดอันครบไหมกี่น่แล้วรอถางสี si có mất lắm si. đây, đây chúng ta này mà. việc biẹc bò. Mí biẹc. ừm, bò là rồi, đơn giản. Tuổi thọ này. ào, tuổi bò, lâu, uổi nát, nát, đây bên có men, ở đây, anh ở Oh, này, ừm, เมื่อนั้นว่าอาการดีขึ้นแล้วบัดมื่อนี้บัดบนักอีกเนาะโอ้ยผู้เฒ่าขึ้นบบผู้รอดอืมเราเองแข่งขาผมบอกแต่แอ่วลงไปฮอดเข่งขามันตีมือได้เออตีมือได้ไม่ได้อยู่ดอยดอยตลอดและมันแน่นนะ้อกับในข้อไอ้สื่อตอนตอนทะแรกเราว่าได้อยู่พอดึกมาดึกมาเราเราปากบอกเสียงเลย อืมเศร้านี่ก็อาการค่ะน,นัก,น,กนักดูลุงมามาบ่นนู่งนก่อนมาตะเลงมาตะเลนอยู่อ่อืมเนาะฟังไอ้แก้วว่าก็ารสงสารเพวกนายพี่น้องเลยฟังเบาหน่ก็ชินนักเติร์ดเลสใเนาะนักแล้ว,วลแล้ว่าเสี่ยงรอดกันเลยอืมเสี่ยถึงเจ็ดสิบแล้วเหลือแต่สามสิบเป็นคนเนาะ ว่าเขาดำสปาบนเขาปะมาหลายมือแล้วลงมือไปเปินเขาผู้เฒ่าในบัดปะเขาเนาะโดยสบายดีโดยเอาอย่างเงี้นี่เนาะโอ้ยเอาเรือดประตูสินทนแล้วเนาะเอาียนมาสีเมื่อะไรครับเนาะแค่ดวงเทียนงแก้วนั่ยเนี่ยย้อนเสงเน้นเงินเสงบ่มาสีเมื่อบ่โดยเกี่ยมุมกันพี่น้องเทียนมาสีเมื่องทางเงินประตูสินทอน เบิ่งเบิ่งกันนั่นแหละว่า3เช้าเ่นอยุเพิ่นก็บ่แม่นอืเพิ่นก็เริ่มป่วยป่วยแห้งแล้วป่วยแห้งจนโรคแกศราแล้วเนาะโดยคืนนี้ก็ไปอยู่พุ่นหมอจ้ะโดยโอ้ที่เผากันจนแจ้งเท่าไหร่ติโดยพ่อว่าผู้มีไฟอันมีแต่ไอ้น้อเมียเพิ่นก็ว่าแต่สคนอยู่บ่มไผคนคนเฒ่า โซโซจนขานลมป่วยบูมีไผ่ือ <manera>. ว mm. like ่าอะไรมันเพิ่นบูมีบูมีหยางอะนะเอาบูมีหยางคือคือบูมีคนมาใกล้เดดเดดสิคือคือคนเราเนี่ยว่าลักษณะลังเกียจคนทุกข์อกบอกว่าวบอกง่ายๆเละบอกเป็นเต็นเกษตรกรสุขเป็นพังเลยคือว่าผู้คนมีเนี่ยผัดหมูชักพี่น้องแน่จักลูกหลานแน่จักไม้ใช้เต็มพื้นกับบ้านนอนเฝ้าน้ำเนาะโดยทำมาผู้สีก็คือแน่นเนาะผู้มีฐานะ เอามามาเคลืนนี่ข่อยไปกันยังนยังถามว่ะจุเค,คล่นกคลนไกลเคลนเคียงสองลำหลังนะมาโอ้ยอยากกินกาแฟเลยให้เงินผึ่นไปซื้ออืมซื้อมากินกินมัดกาแฟเลยอะเด็กนึงึมก็เมื่อน,นอนเคื่อนไปเพลื่อนมันเอ้าผู้คนใครแน่กับผู้ซื้อกินเองเนาะยังว่ามาถามหากินกาแฟอยู่เคื่อนคนป่วยอยู่กับผูนบุมีเนาะจักรย์ไปซื้อไปไลยสิกาแฟอ่าหนกาแฟแล้วยังอยากนอนอยู่เต้บ่ยไงอัน คือตั้งครอบครัวแล้วแต่มันบ่มีอยดีคือเขาเห็นเนี่ยนะลุงเนาะบ่มีอย่างองเห็ดแกะกระโปะคือว่าเนี่ยพี่น้องเลยจนบูเนมพอบุเห็อยังเนาะแม่นบ่มีอย่างนะว่อกว่วกา่ง่ายพวกหมอพวกนั้นนี่ฮะก็มีอันางบอต้าบ่ถือกับไปให้มือน้าลุกเมียแล้วเอาใช้เห็ดกินแต่ก่อนกินแบบกินหากินไปเมื่อมือไปเช่เนาะลุงเนาะอ่าไปบ่มีคั่วมีอย่างแบบเป็นรักเป็นแดงนะ บูมีบูมีอะไรบูมีอย่างไรเป็นคนแบบเนาะโอ้ก็หาก็เห็นอะไรตะกี้กะบุเคยเข้าไปไปเชือกเงนเหมือนหนึ่งบุ้ยเคยเข้าไปอองต้นบุรโธเลยแหละหากเข้าไปชมเชือกที่เหิืนมาอยู่ไงบุเคยเข้าเชือกอะไรเลยอันนี้ก็ยังบุ้เคยบุเคยขอก้อยเข้ากัวเขาก็บูมีเวียกจะล่มจะเกียงนะเลยบุ้ยไปเข้าบุ้ยเป็นลังเกียดอันนี้ออาบูมีธุระอย่างกับเพม่อนเนาะหรืบูมีธุระอย่างเดือดเช่ว่ามา พอดปัจจุบันนี่เปิ่งเบื้องเลยบุมีไใครเยเบื้องหรืเลยอยากข่าไปเบื้องอืมเบื้องคืนนี่โอ้แบบว่านคนคนในหมู่บ้านนี่แบบว่ากลมาเขาเจ็บเป็นเน้นอุ่นเป็นกะจิแตงจุกันไปเบื้องโบเมนมาสนุกกะแตงเห็นคือวอาแล้วแต่ว่าเบคคือคนใครแน่นะอ๋อคนใครแน่มีเต็มคนเท่าแก่เท่าแก่เนี่ยโฮมก็จะตั้งถูกขันต่อไปไปเต็มบุ่นทำคนมีเนี่ยเนาะคนมีอันนี้ คนบบมียังว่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 ตาเนีกับผัวน้องจอยของนึ่งผัวน้องจอยของหนึ่งกันยังจนว่าไปเอาเงย์คูมาสูตรกันคนคนถามเงินก็ไม่จ่ายให้เลยมือฉุนจ่ายหายจ่ายหายไปเลยเขาจะเอาเทไาท์เทไาท์พลราชาทิพพวกทิปยลเรเชนกหายไปเลยบริบริคโทเกอเพิ่นคนถามคนถามเงินก่อนเลยไหมเปนคืนว่าเฮานี่ชิบบมีนะเงย์คูบอถามนะบอ ปูชิปเอาจัคูโอ้สี่ละบาทว่ายใช่ไหมปูแ่าแก่สี่ละบานเราคน,านะโดยขยะบุ๋มมีไห้ดิขยะบุมีไห้อันพอน้องจ้อยพเพิ่นบ่ได้เข้าอันว่าอีหยังบ้านเฮาเอิ้นนั่นตะเวียบ่เวียใช่้ธนคิดนี่บ่บอ่อันเงินประกันภัยไหนเพิมม่นไม่เข้าบ่เขา,ขาแต่ว่าเขา้ขาเข้ากับมันคนละหมู่บ้านเนาะลุงนนคนละหมู่บ้านอยู่บระตูมนึ่งอยู่บระตูมนี่เพิ่นเล่ประตุมบ่บกี่ไบเลย คือว่าแหละมันบูมีผู้เล่นเหมือนกันมันบูมีแล้วบโเก็บบงั้ไพแล้วบโบเก็บไพก็ได้ขนาดวง่ายว่าคำขาดอ่าล้ำชายว่าง่ายชเนาะล้ำไส้เจ้าโบแข่งแน่ครับยเนี่ยส่วนนี้มีแต่ได้ได้สมาคมในบ้านฮะบ้านบ้านลุงฮะเก็บเก็บกันมาได้เงินเจ็ดแสนเลยกาเพิ่นเก็บไปแล้วเลย่นถามพวกพคนของเพิ่นถามถามว่าเงินเดือนเลย ลุงก็เลยมอบใหมเจ้าภาพเจ้าภาพผู้จัดงานในเฮือนคือน้องสาวเราเองมอบให้่คนนั้นคนนั้นจะปั้นไปก็ลแล้วแต่ส่วนเงินนั้นกินทานของน้องจ้อยแล้วมันอยู่อยู่น้ำลุงเนาะตอนนั้นคือเขาบสิษัทก,ก็มอบใหมคือผมเรียงก็มอบใหมอยู่น้ำลุงลุงเป็นผู้กำมตอนนั้น่ใก็เลยใช้จ่ายตอนนั้นเขาเห็นเงเห็นเงินลุงลุงกจ้าลุงไปแห่งวอลพึ่งยังเงินวะ บ่ได้ใช่ไปรทำงานงานนี่คนคนยังมีไะไคนยังมาเมื่อเห็นบุญกัลยาหลายบาทคนเห็นเขาเขาเห็นเงินได้เขาเห็นเงินขึ้นว่ามาจะต้องต้องได้กินนะแต่คนนะนะคำว่าไปแบบนี้เนี่ยไปอันบ่เห็นยังบ่มียังกินบ่มียังมือเนือหลายไปบางไปคนเนาะนั่งเ่าคือเฮือนพุทธชะทอรเนาะหฮงดีบุญมีคนบ่นสินังบวียงงไยเนาะบุญมีบ่นังนี่เลยมีต่อผ้าบ้าดดำาๆมันเปเลย มีมีมีเตียงหักมีเตียงจากหักสองอันบุมีบ่หนังคือนั่งสามคนบุก้านั่งนั่งได้แต่ผู้เดียวจากหักแล้วเตียงกันอือสุดสุดแพงไหยกลัวจะลำบากมันลำบากที่ว่าเอื้อนที่เล่นเนาะในบเอื้งเลยเอืองบัเอื้อบุมีอยู่สองคนเขาก็เต็มแลยจักผู้ช่งผู้ช่างผู้หญ่บุจักเลยมันมันสาบมันคาวหลายกันเลยอ่ะ เอาเนื้อยาดดับกินให้เพิ่นหนึ่งมาพลพลมาตกในมันเท้งนั่นเนาะดุงเนาะเขาไปไกลตลาดไปตลาดกขาเนว่ยคนโซเนาะโดยว่าเขาเนี่ยถ่ายกรบบอกกินกระอกนะแล้วเลยให้สีดยาน้ำดาดับกินใส่จังพานั่งได้โอ้แห้ง มันบ่มีดีเด้เพิ่นได้ตัดหญ้าด้าหยังได้บางตอนที่นั่นโหนหญ้าก็เองหกเนาะหกได้ก็คือมากบ่ชังดึมขึ้นไปนําเพื่นเพิ่นน่ะเฮ้เป็นตะย่านงูน่ะแม่นลอเมียเพิ่นก็ผู้จังน้อยนุ่มผัดเป็นชนเนาะตอนตนวงหกเห็นตอนเนแล้วันขึ้นวงบเนตะอยู่แล้วเมื่อกี้นันบอกให้เฮ็ดเฮากบ่จักคมเฮ็ดได้เว้าง่ายๆว่าบ่จักคุมเฮ็ดอ่าเมียะคือตูุนี้ เราบัดเท่าแล้วเนาะเท่าเลยหถึงมากกับพ่อง่ายว่าคนบัอยากไล่ยังเน่ยนะลุงเนาะมีแต่ว่าอยากกินเนี่ยชื่อเราได้ต้องการยังเรา้เท่าเลยวันนี้รถบัดเจ็บเป็นเนี่อุ่นรถมันยากยากนอนยังลูกเต่ากับยูไก่แต่บัมีผู้มาเบิ้งลูกทางเงินเมื่อคืนนี่ขึ้นในใจว่าเราเราดับดับใจปรบเนี่ยปรถึงคองชินดับเลยเนาะ อสัมปีเลยอยู่อยู่กันเมืแค่สามคนลย่แต่ว่าไปหานำกันจะตั้งเป็นกัะขับกันอืนนะทักเสีอือไปผู้หนึ่งผู้เดียวพัดไปปุกเขาไปย้นยันมูมูมูว่าไปปุ่นเขาก็ประนันวานเนาะตังคืนนะดุงคืนยาว่านกภาวนามนุษยคนภาวนาจะไก่มันแจ้งเป็นยังไงเป็นต้นต้นแจงจงหงอใส่เดือเือก็มวยหยดไฟ ไปซลเซลก็8มกก็ขึ้นหมดแหละเอาบ่ได้กุ้มบ่ใช่มันบ่กุ้มหมดแหละมันมันบ่เดดบ่เมื่อวานนี่ว่าเดดบ่ฮมือแรกหั่นเนาะตอนนซื้อไปให้เพิ่นมือแรกหั่นนั่นเขา่บไปติดน่ะถามเพิ่นว่ากุ้มอยู่ไดกุ้มมันคือบ่กุ้มน่ะแต่ว่าเพิ่นไปใหญ่ไปตั้งเา่ตั้งตั้งผิดบ่ยนตั้งเวลามันผิดบ่จักก็บ่ฮู้บ่ได้ซื้อไปให้นแม่ตู้ท่าหั่นก็กุ้มอยู่ไดล่ะบ่ เงนดวตก็ขึ้นไฟสูลเชลกับผมได้ใส่กันบุได้แต่ทั้งบางเพื่อนแม่นั่นกับปอได้โตมาให้เนาะเลยเมื่อนั้นนั่นมีเพื่อนข้างๆกันเพื่อนพี่น้องใกล้เคียงน่ะโตมาอยู่ได้มือยูทูบเบอร์เข้าไปหนยเอาเป็นว่าชีมัอนี้เชื่อมาให้ตอนนี้ลุงลุงได้ว่าจะเป็นว่าข่าไพ่ชีจ่ายให้หลับจ่ายให้อ๋อตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเพื่อนบุญญาติผมมีคนจ่ายข่าไพ่ให้ หลับใจใครเพลงเทโบลเนาะเสียขาไฟเปิ้เคยเสียแต่เดือนหนึ่งสิบเจ็ดเปนีอแต่พวกเพลงภายในสิหายห0า0สิพันไปเลยเนาะเยคขาไฟกาขกคนหมูมากับมันแจ้งมูแจ้ตาเจ้านาทังไปเีษนั่นมันแห้งเปื่อนเนาะตั้งหนึ่งมากับเพื่อนสอมากับเป็นหกแล้วขนยันมีเก็บงดงูเนาะเียงูโผล่ดาวอ่ะโคตเกียงยันงูจ้าเยอ่งูเะมาปีเลยมันหกเนาะเออถ้างูถ้าเก็บเล อาจากยนีชี้เก้ไขแหละส่วนลูกเองมือตึบเลยาจารยเนวแก้ไขไม่แต่ขอเน้แหละขอคอมเมนจากอุซีแหละสีเห็นอะไรเนาะเห็นอะไรให้ตัดสินที่ให้เน้โดยเดียว่าคอมเมนต์บวกทิศทางให้ไหนก็ได้เนาะไปเอาอย่างไดอย่างไดโดยเรื่องกบประตูยูทอนเลยลำบากแหงลำบากเก็นไปอยู่ได้ มันบบบสุดๆในหมู่บ้านประชันเนาะหัวหมูเนาะัแหลกเนาะเนาะหัวหมูเนี่ยสาวคนแดงยังว่วมีมีบนหังเดินเดินแล้วก่วงอ่าเกิดกับโบโบมได้มีบนหังบนเร้าเนาะปุตุนซ้อนทรถดขนาดบุ้ยบนเสีหนังโอ้ย่าบมีบนสีนังเลยแข่คนไปดินกะบอกง่ายว่าทำมาได้เตียงห้างชองงานนั้นไปนะโมวนบนังเน่ย ห้มาส่งงานแน่ก <m> ันอ <m> ๋อพระัดมงบังเนมันเพิ่นอนุญาตใหซําต่ํากูกอกูมึงงานบนี่เนาะแม่นต่ํามันยต่ําแฮงเด้ลูกลูกยืนบ่ได้อกต่ําบัดนี้บัดนี้ทางประตูศูนย์นั่นยังนอนอยู่เตียงเบิ่งเก่านันบ่เพิ่นบ่จักบ่นอนแล้วมีนมากิ้งเกือบอยู่ในในกลางเนตัวงมาาออกตบนเกาะัดมงอ๋อมากินเท่านเออนมาเกือ่กลางวงกลางนั่นแหละอ๋อหางเอาขึ้นแนแต่เตียงอยู่ดุมเอาขึ้นแล้ว เพิ oh. então, mm ่นเพิ่นกิงเกือกคนเองเลี hmm. ้ยเรื่องคนเองคนเลี้ยเรนเองแต่ตัวตนนะเนอ่ะมือวานนีกมือวานนีกกับต้นนี่กะ็ออนข่อยากนอนอีนอนเหนียวตัวเองลูกเมียกะเบ็ดเปรินหนูว่าเบลนะนี่แหละเอฟซีเพิ่นกับมิ้นกัามาลายอยู่ได้ปะเปรินอ่าทีมทีมงานนั่นถ่ายคลิปลงไปนะโบโบเคยเห็นเมียเล่าเอาผ้ามาเสช็ด มันยังพัวเลยนะนิ่นเขามาไลยครับชิบ้าไลยก็บอาง่ายว่าเล่ากับหายชิบหาชิบเนาะลุงเนาะคนหมดเต็มคนหมดเต็มเนี๊ยชิบ่าไลยกันมันก็เขาบอกกันโดยโดยยุบไปแล้วบบดื้อไปแบบนี้นะโดยบัวจักบัวจักเนตเนนบัวจักเขาเนี่ยก็ชิลืบเนาะเขาบอกง่ายว่าคนแบบนั้นน่ะต้องจับมือเฮ็ดจังเฮ็ดเป็นนะเนาะโดยต้องได้บอกได้นั่งบอกกับทีแต่เมเรเราเองเราก็ยังตียุตตีดูดเราเน่ะเมเรเราเองก็ตีอยู่แต่ว่าเห็นอะไรได้เราโบกอะ อ่าบ่เฮ็ดแล้วว่ะจังซี่จได๋จ้ะว่ะน้ําในจังซื่อหมู่คู่ไปแบบนี้เอาบ่มีน้ําน้ําแม้แม้กระทั่งน้ําสิกินยังบ่มีให้ลาหั่นนะยังบ่มีกะบ่มีอ่าไผสิเบิ่งเจ้าเนาะหมู่คู่ไปกะเออเมื่อกินน้ําอยู่เฮือนก็เด้อเมื่อก็เมื่อเลยได้บ่มาได้บ่ง่ายๆเนาะแม่นตก10,000ก็บ่มีเงินซื้อซื้อให้กินเนาะโดย นั่นคือว่าผัวมีกับโบมีแลด้เดือนเงินนี่บ่ง่ายว่าเราบ่จักอันทางเมียเราหน่นตะกี้น่ะแต่ผัวยังหันแห้งน่ะบ่จักไปลว่าคุณค่าของเงินแน่กับว่าแม่นแต่ว่าเออไายเงินมาเดี๋ชื่อรถนะเดี๋ยวว่าเงินเงินเดือนออกมาจมมติว่าแม่นยู่ว่ามันบ่หลามันยังกะสำหรับคุณจักแม่กะมันกะส็ยังพอเฮ่เนี่ยจะเป็นแท้ต้องกินน้ำกอก ไกันกกกอบพิวิอีกบานต้องต้องโป่งน้ำกอกกินเขาบอกว่ากินบม่ได้เนาะเราเรากินตอนตอนนั้นหน้าแรกเนี่ยเราขอน้ำกอกน้ำเขาได้กินเนี่ยดูไหยขอน้ำแบบซีเมนเลยกินน้ำกอกกับเมนแต่ช่วงนี้นะช่วงนี้นะพอตู้ตู้ชุดนั้นเรากินน้ำผลในช่วงนั้นนี่ยเรากินน้ำกอกแบบว่าเขาเปิดชัยทางให้เราเลยเราต้มเมาส์เราเราไม่ได้คอยกินน้ำมันยิบหรอกแต่ว่าเราต้องตกบนะ น้ำ hm อุ um ่นน้ำ hm นั hm น่นตลอดเรากินใครอยู so ่กันเราต้มเนาะแม่นต้มตลอดใครอยู่นั่นนึงเนาะช่วงมาเวียงไปท่ายเพิ่นบางตอนที่ว่าฝนตกนั่นฝนตกลงมาตรงลงชายหางดินนั่นแล้วก็ตักน้ำถังน้ำมาใส่หม้อต้มนวดง่ายๆเราว่ะแบบเฮ็ดแบบง่ายๆนะมีอะไรนี่โชคสิลืมง่ายเราบอกอย่างกันเนาะโชคมมวาจสิริลืมง่ายนะตามมาเบิ่งก็ยังดีแต่สวยสวยตัวเองได้ ตามวลันเลยตัวเองยังบวอยากหลอดเนาะเมนเบ่งสภาพเมียเลยหัวเป็นคนหนึ่งอ่อนเนาะเหมเขาเอิญอ่อนอ่อนอ่อนเถ้าปวดนันสิบาทจนมีฉายานางเตงอ่อนเห็นเนาะเออนางเตงอ่อนบาชื่อแล้วโออฉันเต่งอ่อนอ่อนเลยเมื่อกับผมแขงแขงจับยังกลุดที่หนุ่มเองเนี่ยนะอ่าเอเองดีสวยตัวเองได้ตัวเองได้พอแต่ว่ากินเข่า จับเขาสิปากปาได้คือว่าเราก็มีลูกแน่บ่มีลูกคนนึงงไปแน่ซ่เนาะพอได้เบิ่งเราลูกกันยังน้อยบัดนี้เนาะ7 8ปีนี่มันบ่จักยังบ่จักหยังนะยังสเด้ออยู่นะนบ่ได้เข้าเข้าเียนห้องนึงบ่สมมุติว่าสิไขกับแม่อยู่กับไอยู่สมมุติว่าอันความจํามันนะก็บางเทื่อก็สิล่นแม่นึงรีว่าจังได๋ถาว่าบ่เข้าเรียนเลยนี่กอยากย่านอยู่เนาะสิบคือเดียวอันนี้พังเบิ่งหั่นแหบาดนี ทำแบบเมย์โบเป็นกันใดทั้งเบิองทำทั้งเมถาไปอยังเบิองเอากะทีนั่นเน๊ท่านเมถาวรเบิองน้ำเนาะถ้าว่าให้เมย์แล้วเบิองนี่นางเตงอ่อนนี่ยันนะเบืองโบ่บไว้ผู้เดีเอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอะไรกันปีนาเดียวกันเบิร์ตปึ๊บเมถาวรก็ไปเอโนองแล้ว่ารเมถาวรไอเอโนองคอยโบคอยโซนน้ำกับใครอยู่เราบ่ยังายว่าใจนั่นแต่ละมืออยากไปดินต้องไปเดินเราอยากเราปรดินน้ำไปเนาะแต่ละมือเนาะ ผลิเลินผลิเบ็ดตามใจเล้หมดเลีไฟเราอ่ะ่อยถามเราเป็ยนยังเจ้าจังอนากไปดินมันขึ้นจกไปโดดเราอ่ะเราบอกว่าจะควมสิว่าแล้วผูถามก็ติเจ้าอยู่นะมันผัวเจ้าได้อยู่เะจะเป็นชั่วโมงสงชั่วโมงนี่ผได้เราบอกนะอยากไปลรไปเด่นนกไปแล้วำสมุตนว่าคิดว่าจะไปเพื่อนนั่นไปแล้วบ่เห็นเขานี่กมามเราอ่ะใจเรานะบ่อยง่ายใช่ เม่อแรกเข่าสีบมมีเวียกถ้านางดีนะเพิ่นใช่เนาะเนาะสมว่านางแตงอ่อนนี่ได้เนาะว่าอาการนี่สุดแห้งตอนนี้เนาะดูเนาะชุดแห้งเมื่อไรไปหาเพิ่นกระลายมือเดี๋ยวได้หาพกมือแล้วหาพกมือแล้วมาเวียงเมื่อไรไปเข้าไปบ้านนี้อ่ามีนั่นอ่นนี่ใเล็กๆหน่อยเดี๋วก็เลยยาเลย hàng bừng này nè cả không nó cả phát cả thì nát tự nó cắt nát là những từ cái dân suối như này lẽ <laughs> <Để cười> mà nó chỉ mà ngoài thì mình để mình lau lau xịt cả chỉ tô lâu là lâu là. ngan để ngàn thả chứ ừ. Chứ ừ. Chứ để dù con Chị để để ngan nó ngày qua การเล่านี่นักแห้งตอนนี้เนาะดูมากนักแห้งแล้วอือบอกยง่ายคําว่าคือว่าลูกเต้ามานี่บางเถื่อบางที่นี่นั่นเลยได้บางเถื่อเราอาเจี๊ยวลูกรออยังบางคนบอกคือเอ็นผู้ถาวรว่าเห่าขนาดเนาะแม่บางคนก็ดทะลูกเนาะจะให้ทะลุเอานย้ายลูกเต้าเรามาอยู่เนาะจะโคตรหลุ่มเราปะคือว่าส่งคนอยู่สวรรค์ผู้หนึ่งอยู่ไทยผู้หนึ่งเอองงมันอยู่สวรรค์ปะเป็นคนงมเงีมเสียา ทหารพม่านะเพราง่ายใช่ไปไปบุได้ถึอบุได้เลยบุได้กันเนาะโมหนึ่งไปทํางานเมืองไทยทํางานอยู่บวกกุ้งเป็นลูกสาวทํางานอยู่บวกกุ้งอยู่กับวีผู้นด้ยินเขาบอกตกงานสำหรับตกงานเลยบุมีเงินขาดเขาซื้อกินกับบุมีแล้วก็สิเห็นอยู่ดอกอันวาในคลิปอันโพแล้นเนาะเราติดตามอยู่เราก็จะติดตามเบิ่งอยู่แต่ก็นม่ถูกเนี่แล้วได้ยินเขาบอกนะมาผู้ผู้ผู้นั้นเคยมาสองเทอาครับผมมาเอาเมีย เคยมาเยี่ยมไหมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาตอนมาซื้อดินนะมาเงินเดือนก็มาซื้อดินให้พอวันปุกเกลือนนี่เนาะเคยมาช่องเพื่อแนวผลยืมธนาคารเลยธนาคารกินคุณภาพธนาคารนั้นเป็นเงินกู้ของทหารนะนะผลยืมยืมออกมาเลยผลซื้อดินยืมเลยผลธรรมดาเงินเดือนผลเดือนหนึ่งล้านปลายเนาะแล้วเขาตัดเขาตัดจ่ายจ่ายธนาคารเดือนเดือนหนึ่งเช็คเซน ตัดเอา700บาแต่เดือนน่ะอ๋อเงินเงินกระทู้ศูนยนี่แต่เดือนนี่ยังเหลอ700าทโดยเพราะเพิ่นตัดไปจ่ายกินโดรลยชื่อบออยู่นี่โดยอ๋อมันก็บ่หลายมเดือนะพันเนาะนี่กุ้มกินกุ้มทั้งลูกทั้งเมียเนาะใส่30,000ก็บ่เท่าชอบง่ายๆซะเบิดเลยชื่อกับชื่อชอบกเนปลายด้อก็ได้เใส่เินคู่มือเล็กๆเนาะแม่นเียมือเดียว่จัดนี้อายนะ แต่ขนาดผูนมน้อยหาอยู่ก็ยังปรอยากไหวเนาะเชิญ่าเล่าเข่าเลยติเล่าเลยะมีที่แคนเฮาบเท่าบมมีรอีทีปิดจะบอกว่าให้ประหยัดเงินประหยัดเงินพมหาได้เนาะเข่ามากล้ยยันมีผข่เลยเนี่ย เนาะนางดิดน้ำตาเว้นจนค่อยคำเนาะคลิปได้ชาเนาะพี่น้องเนาะอย่งไรครับอ่าไปถามข่าวน้ำถามข่าวน้ำดุ้งนีปัญหาเล็กๆน้อยๆเอยสุมห่อกระปุก้าเข้าไปพี่น้องกันไปกันจะขอคลิปลงไปก่อนเนาะสบายสบายดีเด้อกบะถามข่าวน้ำไอแก้วนะพี่น้องเนาะคนเแบบกัเป็นคนบ้านเดียวกันแน่ครับไอแก้วเพิ่นกับเป็นเคยวิชันชาเป็นพี่น้องทางพ่อเถ่าชุนทอดเป็นพี่น้องทางเมียเพิ่์นเนาะ คนกับมือนี่คนกับไม่ได้อยู่เพื่อนไม่จอิงหรอกเพราะว่าเพิ่นกับซีเมื่อมาเบิ่งผึงเท่าสุนทอดเนาะเมื่อคืนนี่กับ่นว่าจนซีบอลอดเนาะเพิ่นกับพาวันดาว่าให้ให้แจ้งว่าสัตว์เมื่อคืนนี่กับเป็นมือวัชพินดับเนาะถ้าว่าไปวัชพินดับนี่กับชิยากเนาะกับ่นกับพาวันดาให้ให้แจ้งเพิ่นว่าคือซีพ่างคนว่าวเนี่คือซีบวกหิงพี่น้องเลย ผู้เฒ่าสุนทรเราก็เมื่อยแหงแล้วเนาะผู้เฒ่าอายุเพิ่นกไลายกับเป็นลูกแน่กับเมื่อยพี่น้องไอ้เมียเพิ่นกบับเบบเมียเพิ่นกบับเบบเรได้ปกติปนัยนะพี่น้องเนาะกับพี่น้องก็พิ่นกับสีหูดีเนาะส่วนลูกเพิ่นกอยู่ไกลไว้สัตว์ภาคนาคาตาดูโตนเพิ่นเนาะพี่น้องป้าครับในพี่น้องไอ้สว่างกับสีขอจบคลิปปันเด้อเนาะ ที่ได้เมื่อ,อเลยวานะี้คําเยเนาะเมื่อนี่ก็สาว่างกับมาคําพี่น้องเลยสาว่างเจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบุญขอคุณนทีพ่อแม่พี่น้องค่ะมหบชนคลิปสาว่างเดนะอเนาะพบกันใหม่ในะคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับสบายดี